ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยสตาร์ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ ห้า ฟัน ห้า เจาะ สี่สอง สี่สาม สี่หก ห้าสอง และ ห้าสาม เม็ดเดียว ห้าแปด ชุด สาม ตัว แปดห้าแปด หกสี่สอง และ ศูนย์ห้าสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ